สอนหาเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ในวันนี้ขอเสนอ เล่น TikTok ยังไงให้ได้เงินนะครับ โดยที่เรานั้นไม่ต้องลงคลิปเยอะนะ แล้วมันต้องทำยังไง ถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ครั้งละ 1 บาทจนถึง 50 บาทด้วยกันนะครับ โอเค ก็ถ้าใครพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะ โดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีแอปพลิเคชันใหม่ที่ผมจะมารีวิวในส่วนของช่องของ ANC Studio นะครับ ซึ่งเป็นแอปที่ทุกคนน่าจะรู้จักแล้วก็น่าจะมีคนที่เล่นหลายคนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นวัยทำงานครับก็น่าจะเล่นกันหมดแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้จากการที่เรานั้นเล่นแอปนะครับผมนะก็คือแอป TikTok นะ ซึ่งแอปนี้ผมก็คือผมคิดว่ามันเล่นง่ายนะครับ โดยการที่เราโพสต์วิดีโอนะครับ ก็เท่านั้นเองเนาะแล้วก็ เป็นการทำการตลาดที่ดีนะครับผมแต่ว่าเราจะทำเงินจากแอปนี้ได้ยังไงนะครับ โดยที่เราไม่ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์คือไม่ได้เป็นคนดัง เขาไม่ได้มาจ้างเรารีวิวนะ แต่ว่าเราจะหาเงินยังไงนะครับ ในส่วนนี้โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ โอเค ก็วันนี้ครับผมนะก็มาอยู่ในแอปที่มีชื่อว่า TikTok นะ แอปวิดีโอคลิปสุดสนุกและก็ยอดนิยมนะที่ ตอนนี้นะมียอดการดาวน์โหลดอยู่ที่เท่าไหร่นะ ผมขอดูก่อนนะ อยู่ที่ประมาณ 100 ล้านครั้งทุกคน โอ้โห มีการดาวน์โหลด 100 ล้านครั้งถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2560 นะครับ ก็ประมาณ 3 ปีที่แล้วนั่นเองนะ ก็ถือว่าโตเร็วมากเลยเนาะ โอเค ก็เรามาอัปเดต TikTok กันเลยนะ ใครที่ยังไม่มีบัญชี TikTok ก็ลิงก์การดาวน์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ไปการดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม ซึ่งโหลดฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเนาะ ซึ่งเจ้าตัวแอป TikTok นี้สามารถที่จะหารายได้หลายช่องทางเลยทีเดียวเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกแค่ 1 ช่องทางเองนะ ในส่วนของการหาเงินในส่วนของแอป TikTok นะ ในส่วนของช่องทางอื่น เดี๋ยวผมจะหามาอัปเดตนะ ว่าจะทำเป็น EP 1 EP 2 EP 3 แล้วกันเนาะ นี่อาจจะเป็น EP ที่ 1 นะในส่วนของการหาเงินเข้าบัญชี TikTok นะ โดยการที่เรานั้นถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับผมโดยตรงเลยเนาะ โอเค ก็ครับก็ตอนนี้ก็อัปเดตอยู่ที่ 94% เนาะก็รออัปเดตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับก็หลังจากที่เราได้ทำการอัปเดตนะครับแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กด เปิดได้เลยทุกคนนะครับกดเปิดได้เลยนะ แล้วก็นี่ก็คือเป็นหน้าตาของ TikTok นะครับก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีแล้วครับแล้วก็จะเด้งมาหน้านี้เลยทุกคนเนาะก็ให้ทำการนะครับสมัครล็อกอินได้เลยนะครับผมนะสิ่งที่ผมจะมาบอกนะก็คือมันมีอยู่2ช่องทางด้วยกันที่เราจะมาสร้างรายได้ก็คือสามารถที่จะไปได้ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้นะ ติ๊กโบนัสนะครับผมนะเราก็คลิกไปนะครับหรือเพื่อนๆนะจะมาที่เมนูคำว่า ฉันตรงนี้นะ เมนูฉันนะครับคิดว่าน่าจะเจอนะหรือไม่ก็มาเมนูหน้าหลักก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคผมไปที่เมนูฉันครับก็ในส่วนของเมนูฉันนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ทุกคนนะ โอเคในส่วนของเมนูหน้าหลักนะก็จะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะกดตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ ผมกดไป1ครั้งนะครับผมนะ กดไป1ครั้งนะครับ แล้วก็เราก็รอสักครู่เนาะสำหรับใครนะที่มีบัญชี TikTok แล้วตอนนี้นะครับก็มาทำตามพร้อมกับผมได้เลยนะครับแล้วก็เขาก็จะถามนะครับถามว่า ก่อนดำเนินการต่อนะโปรดยืนยันว่าคุณมีอายุเกิน 18 ปีนะเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมนี้แสดงว่าถ้าใครที่อายุน้อยกว่า 18 ปีไม่สามารถที่จะเล่นกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับโอเคเราก็กดคำว่าใช่นะครับตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเราถ้าไม่มีอายุถ้ามีอายุ 18 ไม่เกิน 18 ปี จะเล่นได้หรือเปล่าแล้วก็คือเราก็กดใช่เพราะผมก็เกินแล้วล่ะเนาะแล้วก็มันก็จะขึ้นนะครับ ตรงนี้ทุกคนนะก็คือเป็นรหัสเชิญของเรานะ วิธีการเล่นของเขาก็คือวิธีการหาเงินก็คือชวนเพื่อนนะครับเห็นไหม ชวนเพื่อนและรับไปเลย22 บาทนะครับอยู่บ้านก็รับเงินสดเพิ่มได้นะครับ ตามข้อกำหนดที่เงื่อนไขไว้นะครับก็คือเงื่อนไขของเขามีอะไรบ้างเนาะ ก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่รู้อยู่ก็คือตอนนี้จะมีเมนูอยู่2เมนูด้วยกันเมนูนี้ก็คือเมนูในส่วนของยอดเงินของเราแล้วก็เมนูนี้ก็คือเหรียญของเรานะครับผมนะแล้วก็อันนี้คือมันจะวิ่งนะตรงนี้ก็คือเป็น เดี๋ยวเราอ่านไปนะมันจะมีข้อความนะก็คือ 10,000 เหรียญเท่ากับ1เงินสดนะเหรียญจะถูกเปลี่ยนแปลงเงินสดเวลา ตอนเที่ยงของทุกวันนั่นเองนะเราก็กดแท็กนะเพื่อดูวิดีโอแล้วก็รับเงินนะครับผมก็คือไป ดูวิดีโอก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็รับเงินเนาะอันนี้คือเราก็กดเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ กดคำว่าเชิญเพื่อนตรงนี้เลยทุกคนนะ กดไปปั้งนะครับมันก็จะให้เรานะครับไปแชร์ นะครับไปแชร์อะไรบ้างนะก็คือเราจะคัดลอกลิงก์ก็ได้เช่นกันนะครับมันจะมีให้เรา คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับผมนะเห็นไหม หรือเราจะแชร์ก็ได้เหมือนกันนะแชร์ก็ Line Facebook ข้อความ Messenger ก็ได้เหมือนกันนะ สมมติว่าผมแชร์ไปที่ Facebook นะครับกดแชร์ไปนะครับ แล้วก็ ผมก็กดคำว่า โพสต์ได้เลยนะ หรือเราจะเขียนแคปชั่นให้มันโดนใจนะครับ ก็ได้เหมือนกันเนาะเช่น เล่น TikTok ยังไง เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับผมก็เขียนแคปชั่นว่าเล่น TikTok ยังไงให้ได้เงินนะครับผมก็เขียนแค่นั้นเองเนาะก็ที่จริงคือผมจะบอกให้คลิกไปดูวิดีโอใน YouTube แหละแต่ไม่เป็นไรเนาะโอเคแล้วก็เราก็กดคำว่าโพสต์ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับผมเราก็แชร์ไปแล้วในหน้า Facebook ใช่ไหมทีนี้เราก็รอให้เพื่อนของเรานั้นทำการนะ กดลิงก์ของเราแล้วก็กดสมัคร TikTok นะแล้วก็ไปดาวน์โหลดแอป TikTok เงื่อนไขของมันก็คือจะมีอยู่ว่าก็คือนะ ถ้าคนที่มีบัญชี TikTok แล้วนะครับถ้ามีบัญชี TikTok แล้วไม่สามารถที่จะได้รับเงินได้สมมติว่าเราจะไปปั๊มใช่ไหมเรามีบัญชี TikTok ของเราแล้วแล้วก็เราจะไปปั๊มใหม่เราจะไม่สามารถที่รับเงินได้ในส่วนนั้นนะครับเพราะว่าเขามี AI ในส่วนของการตรวจจับนะครับแล้วก็เราต้องยืนยันเบอร์โทรศัพท์ของเราด้วยนะครับในส่วนนั้นเนาะ โอเคนะครับเราจะเชิญเพื่อนและรับเงินได้อย่างไรนะ เราเชิญเพื่อนแล้วก็รับเงินได้อย่างไรเนาะ อันนี้คือรหัสของเรานะครับเราก็คัดลอกได้แล้วก็ส่งให้เพื่อนใส่ได้นะครับผมในส่วนนี้เนาะ ขั้นตอนที่1นะเรามาดูกันว่าถ้าเราเชิญเพื่อนแล้วก็จะรับเงินได้ยังไง ขั้นตอนที่1ทุกคนนะ แชร์ลิงก์คำเชิญของคุณหรือรหัสเชิญนะนี่คือรหัสเชิญเนาะ แชร์ลิงก์ตรงนี้นะครับผม แชร์ลิงก์คำเชิญและ แชร์ลิงก์รหัสเชิญของคุณหรือรหัสเชิญเนาะโอเคข้อ2ก็คือนะครับ หากเพื่อนดาวน์โหลด TikTok ผ่านลิงก์เชิญของคุณนะตรงนี้นะครับ หรือส่งรหัสเชิญของคุณจะเริ่มรับโบนัสเงินสดหลังจากที่เพื่อนของคุณเข้าสู่ระบบนะครับ คนที่เพิ่งเริ่มเล่นมันจะมีให้เรากรอกรหัสเชิญของเพื่อนด้วยนะเราก็ให้เพื่อนของเรานั้นใส่รหัสของเรา B556111601 นะครับจากนั้นก็ขั้นตอนที่3นะครับ คุณจะได้รับเงิน4บาทเมื่อเพื่อนของคุณเข้าสู่ระบบ และส่งรหัสอ้างอิงของคุณ หากเพื่อนของคุณใช้ TikTok 10 นาทีทุกวัน รวม3 วันนะครับ แต่ละวันนะ3วันนี้เขาเล่นแต่ละวันคือ3นาที10 นาทีนะครับแล้วก็7วันแล้วก็14วันนะครับจะมีอยู่ คุณจะได้รับ4บาท6บาทแล้วก็8บาทตามลำดับนะครับผมนะก็คือถ้าเพื่อนของเรานั้นเล่น10นาทีครบ3วันนะครับ10นาที10นาที10นาทีนะครับผม3วันติดต่อกันจะได้รับไป4บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนของเรานั้นเล่นครบ7วันเราจะรับไปอีกประมาณ6บาทและเล่นไปอีกนะครับครบ14วันหรือ2สัปดาห์เราจะได้รับไปอีก8บาทเนาะรวมทั้งหมด22บาทด้วยกันนะครับ 22หรือเปล่าไม่ใช่ทุกคน10รวมทั้งหมดก็คืออยู่ที่4 6ไม่ใช่22นะก็คืออยู่ที่18บาทนะครับขอโทษเนาะตรงนี้ผมพิมพ์ผิดนะแล้วก็ถอนเงินโบนัสเงินสดของคุณนะครับ พอเราได้รับเงินแล้วครับเราก็มาถอนเงินได้เนาะโดยที่ยอดเงินก็จะมาแสดงตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาเขียนว่านะรับเงิน24 22 บาทก็คือว่า หลังจากที่เรานะให้เพื่อนของเรานั้นสมัครผ่านลิงก์ของเราเราจะได้รับไปเลยนะ4 บาทเนาะบวกกับเมื่อกี้ก็คือนะครับผมก็คืออยู่ที่18 บาทนะ ก็คือ18บวกกับ4นะครับก็เป็น22นั่นเองเนาะอันนี้คือที่มาที่ไปของ22 บาทนั่นเองเนาะโอเค ก็วิธีการถอนเงินนะเราก็มาที่คำว่ากดถอนเงินนะครับ กดถอนเงินไปเลยนะกดไปนะครับ จากนั้นก็นะเมนูนี้ก็คือนะเมนูของการถอนเงินนั่นเองเนาะซึ่งนะครับก็จะมีการถอนเงินอยู่ที่1 บาท นะครับแล้วก็การถอนเงินอยู่ที่5 บาทนะครับ20 บาทแล้วก็50 บาทแล้วก็พอเรามีเงินครบตรงนี้เราก็กดคำว่าถอนเงินนะครับแล้วก็ ถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับผมในส่วนนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือจะเป็นเงินสดก็ได้เช่นกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของการ หาเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ด้วยการเล่น TikTok ยังไงให้ได้เงินนะครับ EP ที่1เนาะโอเคน่าจะมี EP ที่2 3 4 ต่อไปเดี๋ยวผมจะหาวิธีการหาเงินจากแอป TikTok มาแชร์กันนะนอกจากวิธีนี้นั่นเองเนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดแล้วก็เล่นกันได้นะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ถ้าคิดว่าแอปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์นะก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์นะครับเพื่อให้เพื่อนๆของเราที่ยังไม่รู้นะก็สามารถที่จะมาร่วม เล่นได้เนาะก็ไปบอกเพื่อนๆของเราแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของเราได้ดูนะว่าวิธีการเล่นยังไงนั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายขอให้ทุกคนได้เงินกันทุกคนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ